เริ่มแล้วนะคะกับงานสถาปนิก หกหก ค่ะ ปีนี้บริษัท The Emperor House ก็มาร่วมงานนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ เราก็นำแบบบ้านมาให้ชมหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากแบรนด์ Emperor เองนะคะ แบรนด์ Akara by Emperor นะคะ ก็ยังมีอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ แบรนด์น้องใหม่ก็คือ Home X นะคะ มาร่วมโชว์ด้วยค่ะ แบบนี้จะเป็นแบบสไตล์ Art Deco นะคะ อันนี้เป็น Modern Luxury ค่ะ นอกจากนี้นะคะในงานนะคะยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกเพียบเลยค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถมาสอบถามรายละเอียดได้ที่บูธเลยนะคะ บูธเราปีนี้อยู่ที่ D Dog นะคะ สี่ศูนย์สี่ นะคะ Challenger หนึ่ง ทางเข้าที่ สาม นะคะ อยากสร้างบ้านหรู อย่าลืมมาพบกับ The Emperor House ที่งานสถาปนิก หกหก นะคะ